Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
โอเคครับก็อยู่ผม A TV และวันนี้นะครับพี่ก็จะมาแจกเป็นตัวเกม Dream League นะครับผมก็เป็น mod 2022 นะครับผมก็เป็นทีม Full Paris นะครับผมก็เป็น mod ตัวจาก 2019 นั่นแหละเนาะก็เอามาลงเป็น 2022 นะครับผม ก็โอเค ตัวก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็มี stat เป็นบวก100ทุกตัวนะครับผมก็ มีตามนี้เลยนะก็เลือกใช้ได้ตามอัธยาศัยนะครับผมอยากให้พี่แจก full team อะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับเดี๋ยวพี่จะหามาลงให้เนาะโอเค ก็ตัวที่เราสามารถซื้อได้ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมก็มีแชมป์ทุกตัวโอเคครับเดี๋ยวพี่จะลองไปเล่นสักตาให้น้องๆดูแล้วกันว่าฝีมืออันแบบ โหดของพี่เนี่ยจะยิงไปได้สักกี่ประตูนะครับผม ส่งมาที่เนย์มาร์ เนย์มาร์ส่งมาที่เมสซี่ครับเมสซี่ล้ำหน้าไปแล้วนะครับผม เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ยกมาให้เนย์มาร์เนย์มาร์รับมาสวยครับ ยังไม่ไปครับเนย์มาร์กระชากมาแล้วกระชากมายิงเองเลยครับผมโดนปัดไปได้นะครับผม โอเค เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้โยกเข้ามาแล้วเนย์มาร์ ไม่มีใครครับจังหวะนี้ มาที่เมสซี่เมสซี่เมสซี่น้องจี้เข้ามา จี้เข้ามาแล้วหักโอ้โหโดนสไลด์ออกไป เอ็มบัปเป้ยังมาได้โอ้โหส่งยังติด แล้วยังไงยังไงก็ซัดไปดีครับโอ้โหตรงตัว เอ็มบัปเป้ยกมาเมสซี่ครับผมแล้วก็ซัดเข้าไปโอ้โหข้ามคาน ยังไม่ได้ประตูขึ้นนำครับปารีสของเรา ลูกนี้เมสซี่ซัดข้ามคาน นะครับผมโอเคครับมาต่อกันที่ครึ่งหลังครึ่งแรกพี่แค่มองว่าทุกคน เดี๋ยวพี่จะเอาจริงละโอเคเดมาเรียส่งมาที่เมสซี่เมสซี่ส่งมาเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ชิงมาเนย์มาเนย์มายึกยึกยักยักยึกยึกยักยักสเต็ปมาโอ้โห มาซิโร่ครับผมใบแดงแล้วโอ้โหไม่ได้ใบอะไรเลย จากพี่เรียนสูตรมาก็ แบบนี้นะครับจากพี่ไม่ได้ลองยิงมาแต่ว่ามันเป็นสูตรนะครับพี่ได้คิดคำนวณไว้แล้วแล้วยิงโอ้โหเรียบร้อยครับผม 1-0 จากบาเล่ครับผมขึ้นนำแล้วนะขึ้นนำแล้ว เนี่ยครับพี่ก็แบบได้คาดคะเนไว้แล้วนะครับว่าพี่จะแบบยิงแบบนี้นะครับ เดี๋ยวพี่จะแบบกดสัก 4-5 เม็ดละกันเดี๋ยวจะแบบว่าโหดเกินพี่เอาสักเม็ด2เม็ดก็พอเนาะ เดี๋ยวจะแบบรังแกแบบทีมรัก แบบนี้ก็ไม่เอาโอเคจี้มาแล้วก็ซัดเรียบร้อยครับผมดำ .com 2-0 เลยนะ ยิงคมทุกตัวอยู่แล้วครับทีมพี่ โอเคครับก็จบเกมไปพี่ก็เอาชนะมาได้นะครับ ด้วยสกอร์2-0นะครับผม โอเคครับถ้าใครอยากรู้วิธีการลงนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพี่ก่อน กดยัง โอเคถ้ากดแล้วเดี๋ยวลองไปดูวิธีการลงไฟล์กันเลยครับผม โอเคครับผมพอทุกคนนะครับเข้ามาที่แอปตัวลงไฟล์ของเราแล้วนะครับผมก็จะเข้าไปที่ดาวน์โหลดนะครับผมก็จะเห็นตัว3ไฟล์นี้นะครับที่พี่ทิ้งไว้ให้ดาวน์โหลดนะครับผมก็ให้แตก2ไฟล์ตัว Data กับ OBB เลยนะครับผมก็กดแตกไฟล์แบบนี้เลยนะครับผม พี่ก็สอนไปหลายคลิปแล้วเนาะโอเคครับก็ให้ทุกคนนะครับผมติดตั้งแอปพลิเคชันเลยนะครับผม โอเคครับก็ให้เข้าไปที่ไฟล์ OBB เลยนะครับผมที่เราแตกไฟล์ไว้เนาะโอเคกดค้างนะครับผมแล้วก็กดคัดลอกมากดปัดซ้ายครับผมเข้าไปที่พื้นที่จะเก็บเข้าไปที่ Android แล้วก็เข้าไปที่ OBB นะครับผมกดวางได้เลย นะครับผมก็ใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับไม่นานนะครับไฟล์ไม่ค่อยใหญ่มาก โอเคเราก็กดปัดขวานะครับเข้าไปที่หน้าดาวน์โหลดใหม่นะครับผมเข้าไปที่ไฟล์ Data นะครับผมนี่นะครับไฟล์มันกดคัดลอกครับผม ปัดซ้ายครับผมเข้าไปที่พื้นที่จะเก็บครับที่ Android แล้วก็เข้าไปที่ Data ครับผม แล้วก็กดวางเลยนะครับผมก็ทำกันง่ายๆเนาะโอเค ก็แค่นี้นะครับก็เป็นการเสร็จสิ้นแล้วนะครับผม สำหรับวันนี้ say goodbye.